ไปดูอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมก็คือแถวริมน้ำโขงกันบ้าง ริมน้ำโขงเองก็เป็นปัญหากันมาช่วงเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ ดีขึ้นมาแล้วค่ะ เพราะว่าที่จังหวัดหนองคายระดับน้ำนั้นลดลงมาเร็วกว่าเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ โดยมีการวัดระดับของน้ำโขงที่วัดได้ที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคายของกรมทรัพยากรน้ำตอนช่วงเช้าค่ะอยู่ที่ 13.17 เมตรแต่พอมาช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ วัดได้ 12.95 เมตร ก็เท่ากับว่าลดลงมากนะคะ ถ้าเฉลี่ยแล้วจากเมื่อวานนี้มาจนถึงตอนนี้ลดลงมาแล้วเกือบจะ 1 เมตร และในส่วนของระดับที่มันต่ำกว่าตลิ่งเนี่ยมันเกือบจะ 1 เมตร แต่ถ้าระดับน้ำที่ลดลงมาเขาบอกประมาณเกือบจะ100 เซนเหมือนกันนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าลดลงมาแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆระดับของตลิ่งมันก็ลดลงไปอีกมันก็น่าจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงไม่เข้าท่วมบ้านเรือนชุมชนริมน้ำอีกแล้วค่ะ
ครับส่วนที่บริเวณชุมชนวัดธาตุนะครับที่ถือว่าเป็นจุดที่ตลิ่งมีระดับต่ำและก็มีวางกระสอบทรายเนี่ยทำเป็นบังเกอร์กั้นน้ำไว้เนี่ยระดับน้ำโขงตอนนี้เนี่ยต่ำกับระดับตลิ่งในจุดนี้แล้วนะครับและ
ต่ำกว่าแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพอาจจะเห็นว่ามันต่ำกว่าไม่เยอะนะ
ต่ำกว่าแล้ว ฮะ ฮะ
ต่ำกว่านิดนึงแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ลดระดับลงเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยังพอใจชื้นอยู่นะคะ
ครับแต่ก็ยังมีโคลนนะตลอดลานวัฒนธรรมริมฝั่งโขงเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยหน่วยรขเนี่ยก็เข้าทำความสะอาดโดยรอบนะ แล้วก็เทศบาลเนี่ยก็เร่งสูบน้ำท่วมออกจากตัวเมืองคาดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ